ปีชงตามมาด้วยอะไรจ๊ะทำพิธีกรรมจ้ะ ปีชงมันมีไว้สำหรับหลอกคนโง่ค่ะ ทุกอย่างแก้ได้ด้วยการเสียเงิน มึงเชื่อก็เชื่อไปกูไม่ได้ว่าอะไร มึงทำก็ทำไปกูไม่ได้ว่าอะไรแต่มีคนมาถามกูกูจะพูดแบบนี้เพราะกูไม่เชื่อ กูถามมึงหน่อยมึงใช้ชีวิตมาเนี่ยต่อให้เป็นปีที่ไม่ชงอ่ะมึงไม่เกิดปัญหาเลยเหรอมึงใช้ชีวิตมาสามร้อยกว่าวันเนี่ย คือชีวิตมึงดีมากว่างั้นโอ้ปีนี้ไม่ชงก็เลยแบบสบายเลยชิวๆทำอะไรดีหมดทั้งปีมีเหรอไม่มีค่ะต่อให้ไม่ชงชงหรือไม่ชงชีวิตมึงต้องมี อ่ะใครที่มึงกล้าบอกว่าสามร้อยหกสิบห้าวันอ่ะสมมติปีที่แล้วมึงไม่ชงอย่างเงี้ยสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมาคือชีวิตมึงดีหมดไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีติดขัดเลย มีเหรอ มันไม่มี ปีชงมันมีไว้สำหรับหลอกคนโง่ค่ะ เพราะมันขายของได้ไงถ้ามันบอกว่ามันชง ปีชงตามมาด้วยอะไรจ๊ะทำพิธีกรรมจ้ะ ทุกอย่างแก้ได้ด้วยการเสียเงิน หรือจะเถียงกูอะ อีที่มึงบอกว่ามึงมีเคราะห์ที่มันบอกว่ามึงมีเคราะห์ปีนี้มึงชงเดี๋ยวมันให้วิธีแก้ชงมึงแต่วิธีแก้ชงมึงก็คือมึงเสียเงินแน่นอน เดี๋ยวมันแนะนำให้แก้ชงไม่ยากหรอกไปวัดนู้นไปวัดนี้ไปทำพิธีนู้นพิธีนี้เสียเงิน มึงจะไปชงกับใครก็ไปมึงไม่ได้ชงกับกูแล้วคนหนึ่ง ไม่ได้กินเงินกูค่ะไม่ต้องมาชงกับกูกูชงเองได้ กูมีวิธีแก้ชงอยู่บ้าน กูไม่อยากชงกูก็ซื้อซื้อแบบน้ำนี่ผสมมาเรียบร้อยไม่ต้องชง กูไม่กินแบบผงกูกินแบบน้ำค่ะวิธีแก้ชง เอาลองคิดดูให้ดีใช้สติปัญญาให้ดีว่า ไอ้ที่เขาบอกคุณว่าเนี่ยปีเนี้ยคุณชงปีนู้นคุณชงมันตามมาด้วยอะไรหนึ่งปุ๊บบอกว่าปีนี้ปีชงปุ๊บคุณไม่สบายใจแล้วถ้าเขาบอกว่าราศีนี้อยู่ในเกณฑ์ปีชง ร้อยทั้งร้อยคนที่เชื่อเรื่องดวงเรื่องราศีฟังแบบนี้ปุ๊บไม่สบายใจแล้วเมื่อไม่สบายใจตามมาด้วยอะไรตามมาด้วยการที่ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ชง เพราะคิดว่าถ้าไปทำพิธีปุ๊บ สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ชงจะไม่เกิด เสียเงิน แล้วจะไปเชื่อทำไมความเชื่อที่ทำให้เราต้องเสียเงินเสียทอง ความเชื่อที่เชื่อแล้วทำให้เราไม่สบายใจเราจะไปเชื่อทำไม มึงเชื่อก็เชื่อไปกูไม่ได้ว่าอะไร มึงทำก็ทำไปกูไม่ได้ว่าอะไรแต่มีคนมาถามกูกูจะพูดแบบนี้เพราะกูไม่เชื่อ กูมีหน้าที่ให้สติคน กูมีหน้าที่ให้สติคน กูไม่ได้ไปล้ำเส้นความเชื่อพวกมึงนี่เออถ้ากูแบบไปแบบไปพังพิธีมึงอย่างนี้ก็ว่าไปอย่าง